สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็พบกับเปียวเนาะแล้วก็ช่องสาวหนองคายนะคะ วันนี้เปียวจะพามากู้ลอบเนาะลอบเนี่ยเป็นลอบของลุงนะคะ ลุงเขาให้มากู้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราลุงเขาดักไว้2อันนะคะ เราจะกู้2อันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ ไปค่ะ แม็กเดินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ นี่โอ้ยทุกคนมันเป็นโคลนอย่างนี้นะ ต้องใส่รองเท้าบูทมานะ เนี่ย นอนแม็กเขาก็จะใส่ชุดหมีนะคะ เวลาลงน้ำเนี่ยจะได้ไม่เปียกเนาะ โอ้ดูดิ นี่ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบนอ่างเนาะ นี่ แล้วก็จะเป็นสวนของชาวบ้านนะคะ ที่เขาใช้น้ำบนอ่างกันเนาะ นี่เราเดินมาแล้วค่ะทุกคน นี่ เป็นน้ำอย่างนี้เลยนะ เราต้องเดินไปนู่นค่ะ นู่นนะคะ ลอบ เดี๋ยวเราให้แม็กลงคนเดียวนะ เดี๋ยวเปียวถ่ายอยู่ตรงนี้ให้ดูค่ะ นู่น แม็กลงไปละ โอ้ขนาดแม็กลงไปยังลึกเลยค่ะทุกคน มีบ้างไหม
ไม่รู้
<laughs>
เงียบเลย
เงียบเหลือเกิน มีปะโอ้โห โอ้โหทุกคน นี่ แม็กลากขึ้นมาแล้วนะคะ แม็กบอกมีอะไรนะ
งูตัว
มีงูตัวหนึ่งทุกคน เจอของใหญ่ซะแล้ว อือหือ โอ้ยปลาดุก
ตัวใหญ่เลย
เออ
เห็นไหม
นู่นค่ะทุกคนนู่น นู่นนู่นยังไม่ตายเลยโอ้ย อือหือ
เดี๋ยวให้ออก
เอ้ยเลื่อยมาฝั่งนี้ละ
ใส่ไม่ได้หรอก
อันนี้แม็กเทแล้วนะคะ ฮะ
จุกไม่ขึ้น
นี่
ถุงขึ้นรั่ว
แม็กก็จะเอาใส่ถุงเลยนะคะนี่
หอยเชอรี่
อือหือ
เอาออกก่อน
ครึ่งถุงแล้วมั้งเนี่ย
กินกันไหมหอยเชอรี่
ปล่อยเลย
แล้วเข้ารอบต่อ
ปลาดุกตัวนี้เราจะปล่อยเนาะมันโดนงูกัดเนี่ยค่ะทุกคนแต่มันยังไม่ตาย
ไหวไหม ไปแล้ว
ไปละ นี่ ปล่อยมันไปนะคะ นี่ค่ะทุกคน ลูกแรกนะคะนี่ปลาดุกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็มีหอยแล้วก็มี ปลาสลิดก็มีค่ะ แล้วก็ปลาหมอก็มีเนาะนี่ เดี๋ยวเราไปดูอีกลูกหนึ่งกันค่ะ นู่นค่ะแม็กก็ เรากู้เสร็จแล้วเราก็ดักไว้ต่อเนาะแม็ก นี่แม็กก็เอาลงไปดักไว้ต่อเหมือนเดิมค่ะ นู่นค่ะทุกคนอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่ารอบนี้มันไกลแล้วมันน้ำลึกนะคะ เดี๋ยวแม็กบอกว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวไปคนเดียวเดี๋ยวให้ถ่ายอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันค่ะ นั่นค่ะทุกคน แม็กกำลังเอา ลอบขึ้นมานะคะ ตรงนั้นน้ำมันลึกอ่ะ <coughs> ได้ยินเสียงปลาแล้วค่ะทุกคน เป็นไงได้ไหมแม็ก แม็กบอกว่ามีตัวอยู่นะคะ นี่ นี่ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกัน ว่ารอบสุดท้ายของเราเนี่ย จะได้หรือไม่ได้นะคะ จะได้ เยอะหรือได้น้อยขนาดไหน โอ้ อันนี้เป็นปลาไอเนี่ยเนาะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนแม็กเทแล้วนะคะ นี่ ได้ปลาซ่าเนาะแล้วก็มีปลาหมอเทศตัวใหญ่เลยค่ะทุกคน นู่น นี่ นี่ค่ะทุกคนรอบที่สองก็ได้อยู่นะคะแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นปลาซ่าเนาะ นี่ค่ะทุกคน ส่วนอันเนี้ย จะเป็นปลาบู่ตัวเล็กๆเนาะเดี๋ยวเราจะไปปล่อยกันค่ะ ไป โน่นไปแล้วค่ะทุกคน พอเรากู้เสร็จก็จะเอากลับไปเหมือนเดิมนะคะกลับเอาไปไว้ที่เดิมเนาะ เรามาดูกันเลยค่ะทุกคน นี่ โอ้ได้ปลาดุกแล้วก็ปลาซ่าเนาะแล้วก็ปลา ตะกับค่ะ นี่ โอเคค่ะทุกคนวันนี้เปียวก็พาไปกู้ลอบกันนะคะ นี่ก็ได้ปลามานะคะ นี่ โอเคค่ะ ถ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้เปียวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ